สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TPGM Channel อีกครั้งนะครับ หลังจากที่ผมคิดอยู่ว่าเล่น Genshin จะทำคลิปอะไรต่อดีไป แล้วก็มีคลิปหนึ่งที่ผมอยากทำมานานเลยก็คือการทำรีวิว ตัวละครหรือรีวิว artifact เว้ยซึ่งผมอะไม่ค่อยมีเวลาจะเล่นหรือว่ามีเวลาจะฟาร์มหรอก แต่อยากจะมา โชว์ดูว่า artifact ของผมเนี่ยใส่อะไร แล้วก็จะ combo ท่ายังไง artifact ของผมไม่ค่อย combo เหมือนชาวบ้านเขาหรอกเพราะผมก็มีเล่นเท่าที่มีแหละอาจจะไม่ combo แบบรุนแรงเป็นหมื่นเป็นแสน เหมือนชาวบ้านเขาแต่ผมว่า ก็ผ่านมาได้ตลอดด้วย combo พวกนี้ครับ combo ง่ายๆเนี่ย โอเค มาดูกันก่อนว่า Diluc เป็นธาตุไฟครับธาตุไฟ การโจมตีทั้งหมดก็จะเป็นธาตุไฟหมดเลยครับทั้ง element skill หรือท่าไม้ตายครับก็จะเป็นธาตุไฟหมดเลย อาวุธ นี่เพื่อนๆดู stat ชั่วคราวดู stat พื้นฐานผมนี่ก็ประมาณนี้ครับ เลือด 15,000 16,000 พลังโจมตี 2,200 ครับป้องกันธาตุอะไรพวกเนี้ย ก็จะพื้นไม่เหมือนชาวบ้านเขาหรอก ผมก็เล่นสไตล์ผมนะอย่าว่าผมนะเอ้ยทำไมไม่ตีเป็นแรงเป็นแสนเหมือนกันส่วนอาวุธครับ ไม่มีอาวุธอื่นจริงๆต้องเป็นอาวุธที่ร้านเนี่ยแหละเพราะพยายามเปิดดาบกาชาแล้วมันไม่ได้เราก็เป็นพยายามเป็น Diluc สายฟรีแล้วกันเนาะ ตั้งชื่อคลิปว่า Diluc สายฟรีดีกว่า Diluc F2P ก็ ดาบนี้ทุกคนสามารถ craft ได้ครับ การหาแปลนก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วกันเนาะผมแนะนำดาบนี้สุดแล้วเป็นดาบ F2P ครับ ที่เหลือมันดาบยังไงมันไม่มีดาบไหนที่จะเหมาะกว่าดาบนี้แล้ว สำหรับสายฟรีนะ ที่ผมคิด artifact ครับเรามาไล่กันเลยแต่ละอันอันแรกอันสอง เพื่อนๆก็จะรู้อยู่แล้วเนาะว่าเป็น พื้นฐานเลือดกับ HP แล้วก็ <coughs> อันที่สาม ก็จะเป็น Attack ครับเหมือนพื้นฐานคล้ายๆกันเลยครับ Attack พยายามหา cri ความแรง cri แล้วก็อัตรา cri 2อันแค่นั้นแหละครับ พลังโจมตีมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วแล้วก็หา sub stat เป็นฟื้นฟูพลังงานนะผมจะแนะนำ stat แรกคือ อัตรา cri อัตราแล้วก็ stat ที่2ก็คือความแรง cri อัตราที่3ก็คือฟื้นฟูพลังงานผมเอาแค่นี้ครับ ของเป็นเหมือนแบบเป็น main stat sub stat stat ที่เราต้องการสำหรับ Diluc เพราะ Diluc มันปล่อย skill ค่อนข้างบ่อยนะผมว่า ถ้วยครับ Gamble อันที่ 4 นะครับ อันที่ 4 ไล่มาเป็นถ้วย ก็จะเป็นโบนัสธาตุไฟครับ โบนัสธาตุไฟก็เหมือนเดิมครับ พลังโบนัสธาตุไฟ ผมไม่ค่อยมีเวลาฟาร์ม artifact อ่ะมันเลย max ยาก ผมว่าแต่ผมว่าถ้ามัน max 20อ่ะผมว่ามันจะเป็นอะไรที่แรงมากเลย เหมือนเดิมครับ โบนัสธาตุไฟถ้าเป็นไปได้เนี่ย หาพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็อัตราคิแล้วก็ความแรงคินะครับ เหมือนเดิม ตัว DPS นะครับ ตัว DPS stat หลักๆ ก็คือ Attack ใช่ไหมล่ะครับ Attack ความแรงคิแล้วก็อัตราคิแค่นี้เองครับ แล้วก็โบนัสธาตุเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวละครที่จำเป็นจะต้องใช้ อันนี้ผมอธิบายในเบื้องต้นสำหรับมือใหม่นะครับ เพราะผมเห็นเพื่อนๆ ผู้เล่นใหม่หลายคนเลยที่สนใจเกมนี้ผมเป็นเกมที่น่าสนใจนะเกมฟรีที่แบบว่า เล่นเล่นมันอะเล่นมันจนโทรศัพท์พัง <laughs> โอเคครับ อันแรก Attack เปอร์เซ็นต์อัน2 Attack ธาตุไฟครับ แล้วก็อัน3พลังโจมตี พลังโจมตี พลังโจมตีหรือจะเป็น ความแรงคลิก็ได้นะครับ ได้2อันได้2อันได้2อันเห็นไหมได้2อัน แต่ผมไม่มีนี่สิ ได้2อันได้2อันผมบอกอย่างที่ผมบอกครับผมมีเวลาฟาร์มไม่มากพอครับถ้าเป็นความแรงคลินี่มันจะแรงแรงแรงอีกเท่าหนึ่งอะแต่พลังโจมตีก็จะลดลงเนาะ เลยบอกว่าคุณสามารถใส่ได้หลาย choice ไอ้ choice ที่3ครับจะเป็นความแรงคลิหรือจะเป็นพลังโจมตีก็ได้ แล้วก็ เซต artifact ที่ผมจะแนะนำสำหรับมือใหม่ตอนแรกที่เล่น Diluc ผมเนี่ยตอนแรกอะผมใส่อันนี้ครับผมใส่Gladiator เป็น artifact ที่ดีมากสำหรับสาย DPS จ๋าๆเลยนะครับแบบแบบ แต่มันจะใส่ได้ถึงแค่กลางเกมนะสำหรับผมนะมันจะใส่ได้ถึงแค่กลางเกมพอมาแบบ late game อย่างเงี้ยแต่ผมอยู่ late game เงี้ย แนะนำให้ใส่อันนี้ดีกว่า แนะนำให้ใส่ Crimson of Witch ดีกว่า เพราะ อย่างที่บอกครับการโจมตีทุกท่าของ Diluc เนี่ยมันเป็น fire หมดเลยเป็น element หมดเลย แนะนำให้แบบหนักๆไปที่ธาตุไฟเลยดีกว่า มันจะโหดกว่า ผมอาจจะใส่นี่นะอัตราคริน้อยเหลือเกินฮะ แต่มันก็ไม่มี attack เปอร์เซ็นต์เนาะไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน อย่างที่บอกครับ ถ้าเพื่อนๆอยู่ต้นเกมเนี่ยแล้วเราสามารถฟาร์มบอสดอกไม้บอสนู่นบอสเนี่ยใส่ Gladiator ไปก่อน พอเรามาถึงพอกลางๆเกมถึงปลายเกมเนี่ยเราค่อยเปลี่ยนมาใส่ Crimson Witch ส่วนก็มีแค่นี้แหละครับ มีแค่2เซตที่ผมแนะนำDiluc เดี๋ยวเราไป test damage กันดีกว่า ว่ามันจะแรงอะไร ผมจะไม่กินธาตุไม่กินยาไม่กินอะไรเลยนะ จะหวดให้ดูเลย ถ้ามัน cri หรือมันไม่ cri ยังไงก็ อย่าว่าผมนะ ไหนลองแบบอันนี้ก่อน เดี๋ยวดิโอ้โห 4,000 4,000 เห็นไหมครับ cri 12,000นะครับ <laughs> นี่คือท่าแรกที่ตีได้3ทีนะ เห็นไหมครับ คือเราตีตัวแพ้ธาตุใช่ไหม3ที คิดดูว่าถ้ามันคูณ3มันก็จะเป็นเมื่อกี้ 12,000 12,000 12,000 ก็จะเป็น 36,000 36,000แค่ท่าแรกนะครับท่าแรก 36,000เลยนะแรงนะ ถ้า cri นะถ้า cri นะถ้า cri นะ <laughs> ถ้า cri นะ มันก็จะแรงมาก เดี๋ยวเราไปลองกับพวกบอสดีกว่า ไปลองพวกบอสดูเกี่ยวว่าจะ work ไหม โอเคมาถึงไอ้หน้าบอสแล้ว ก่อนที่จะสู้บอสเนี่ยผม ทุกคนชอบ ในเกมเนี่ยมันจะมี2สายใช่ไหมครับจะมีสาย Element กับ สาย Physical ก็คือโจมตีธรรมดาครับ จะมาท้าทายฟังก่อนว่าแต่ก่อนอ่ะก่อนที่ผมจะเข้าสู่กลางเกมผมก็เล่นสาย Physical มาก่อนด้วยก็จะเป็นแบบโจมตี crit damage แบบแล้วก็ Attack เงี้ย สาย Physical ก็เล่นได้นะครับก็ค่อนข้างแรงนะสำหรับ Diluc ค่อนข้างตีแรงเลยแหละตีแรงใช้ได้เลยตีแบบตีแรงแหละตีธรรมดาแรงมากแต่สำหรับผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มอ่ะ ที่เรามาเล่นสาย Physical เพราะ ถ้าของ Diluc เนี่ยมันเป็นแบบ ยังไงอ่ะมันเป็น element หมดเลยอ่ะ ผมก็ว่ามันไม่ค่อยคุ้มอ่ะเนาะ พยายามอย่าคาดหวังเยอะ เพราะ Diluc มันเล่นได้หลายแบบครับ อย่าคาดหวังเยอะอ๋อเชี่ย 26,000อ่ะ อาจจะไม่เป็นแสนนะครับอาจจะไม่เป็นแสนเหมือนชาวบ้านเขาแต่ก็สามารถ ฆ่าบอสได้แน่นอนใช่ไหมครับชุดเดียวตาย คุณไม่ต้องทำ damage เป็นแสน ขนาดนั้นหรอกครับ คุณคิดดูว่าคุณจะทำ damage เป็นแสนขนาดนั้นได้คุณต้องหมดเสียเงินเสียทองไปกี่บาทกับเกมนี้ใช่ครับการผมไม่ได้ว่าแบบน้อยใจว่าเรามีตังค์น้อยหรืออะไรนะว่า เราเล่นสายฟรีแล้วเราก็ไม่มีเงินไปเปิด อันนี้ไม่มีเงินไปแบบเติมไปซื้อเพชรแล้วก็เพชรไปเปิด dungeon แบบฟาร์มทั้งวันทั้งคืนครับผมไม่ได้ฟาร์มบ้าขนาดนั้น <laughs> เราไม่ได้มีเวลาฟาร์มบ้าขนาดนั้นเราก็ combo ผมว่า combo ผมว่าแรงนะแบบอยู่ได้นะในโลก 6เนี่ย ผมกำลังจะขึ้นโลก7ด้วยขึ้นโลก7ได้แล้วแต่ยังไม่ได้ทำ quest เลย ผมว่าไม่น่าเกลียดนะแล้วก็สาย DPS ของผมก็ค่อนข้างแรงนะ สายตีธรรมดาค่อนข้างหวดดอกละ 6,000 7,000 เลยนะถ้า cri นะผมต้องไปปรับ rune นิดนึง ถ้า เพื่อนๆได้ ถ้าผมมั่นใจว่าถ้าได้ artifact ที่ดีกว่านี้มันจะแรงกว่านี้หลายเท่าครับผมเห็นคลิปคนอื่นแล้วเป็นแสนอะไรเงี้ย combo แบบ คือ rune เขาดี เข้าใจครับไม่ใช่ rune <laughs> artifact ก็ดี ก็เนี่ย อย่างที่ผมซัดไปเมื่อกี้ 26,000 โอ้โห แค่บอสนี่ก็ เอาเรื่องอะนะ ลืมเปิดอันนี้ให้ดูครับ ลืมเปิดพรสวรรค์ให้ดูสิเนาะ พรสวรรค์ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่ใช่พรสวรรค์กลุ่มดาวครับ ผมไม่เคยกลุ่มดาว แต่พรสวรรค์เนี่ย พรสวรรค์ที่ผมจะแนะนำก็คือ ถ้ามันจะมี3อันเนาะ ถ้าคุณเล่นสายตีธรรมดา อัพอันแรกไปก่อน ผมเนี่ยเล่นสายตีธรรมดาตอนต้นเกมไง ผมก็อัพอันแรกมากที่สุด แต่อัพแค่ หลังๆอัพแค่2กับ3ก็พอครับ2กับ3เนี่ยใช้บ่อยสุดละ 2เนี่ยใช้บ่อยสุดละ หวดเป็น3 combo ตี combo แล้วแต่ combo ทุกคนอยากจะ combo แต่ผมว่าถ้า2กับ3เนี่ย ใช้บ่อยสุดละ โอเค โอ้โห นี่ก็ยังไม่ได้ฟาร์มเลยใช่ไหมผมยังไม่ค่อยได้มีเวลาฟาร์มขนาดนั้น โอเคครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับกับการ รีวิว Diluc ของสไตล์ผมนะ ผมว่าคนอื่นนะ damage แรงกว่าผมแน่นอน เพราะอาจจะมีดาบไอตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามา ผมก็ยังเปิดไม่ได้เลย อยู่ไหนวะ ไหนเอ่ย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  นี่ ดาบเนี่ยครับ Staff Homa Wolf Gravestone เป็นดาบที่ดีมาก เกิดมาเพื่อ Diluc กดสักอันดีไหมกดสักอันดีไหม กดสักอันดีไหม ดูดิมันจะทองไหมอยากรู้ แค่นี้แหละครับ ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากเกมนี้ครับ เล่นเท่าที่มีครับ <laughs> โอเคครับ เป็นไงบ้างครับกับ Diluc ของผมสำหรับผมนะสำหรับโลก6ไปโลก7อยู่โลก7ได้สบายแน่นอนครับแค่เพิ่มต้องเพิ่มแบบเลเวลดาบเพิ่มเปลี่ยน rune เปลี่ยนอะไรนิดเปลี่ยน artifact นิดหน่อย artifact ก็เล่นสไตล์นี้เลย ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ